ทุกคนที่ต้องการเดินบนเส้นทางแห่งความดีประตูโอกาสของเราเปิดรับพวกเขาไม่ว่ามาจากวันนั้นหรือชุมชนแบบไหนไม่มีการแบ,บ่งแยกทางใดเรากำลังไหลไปเหมือนสายน้ำในแม่น้ำใหญ่ มีสายน้ำนับล้านกำลังมารวมตัวกันที่นี่ เราได้เห็นแล้วว่าน้ำทุกหยดไหลมารวมกันเป็นมหาสมุทรมีกรรมดีอยู่สามประการที่ทุกคนควรยึดถือปฏิบัติคือกรรมดีทางใจกรรมดีทางวาจาและกรรมดีทางการประพฤติกาย สามข้อนี้คือบนตราที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกมนุษย์ไปตลอดกาลจงให้ความเมตตากับทุกคนไม่ว่าจนหรือว่ารวยทุกคนล้วนมีความเจ็บปวดเพียงแต่จะมากหรือว่าน้อยต่างก,กัน ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลายสิ่งที่เราสอนพวกท่านจนถึงวันนี้นั้นจงตั้งใจศึกษาจากมันและเรียนรู้จากมันจงร่ำเรียนอย่างต่อเนื่องจงทดสอบกับตัวเองก่อนจากนั้นค่อยแจกจ่ายให้เพื่อนมนุษย์วันนี้พวกท่านทุกคนมีความรับผิดชอบอันสูงส่ง ที่จะต้องเผยแผ่ความรู้เผยแผ่ความจริงอันสูงสุดให้แก่ทุกคนจงอย่าเชื่อสิ่งใดง่ายๆแม้แต่คำพูดของเราเองจนกว่าจะได้พิสูจน์แล้วด้วยปัญญาและเหตุผลของตัวเอง ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลายศาสนาคือการแตกดับมันเกิดขึ้นมาและหายไปหลังความตายจงมานะเพื่อไปถึงการหลุดพ้นอีกสามเดือนหลังจากนี้เราจะเข้าสู่ปรินิพพาน ที่เราออกไปขอทานเราต้องได้ยินคำพูดที่ต่อต้านพุทธะพุทธะมีชีวิตอยู่อย่างผ่าเผยเหมือนช้างสามใครที่พยายามทำลายชื่อเสียงของเขาต้องมีอันเสื่อมลงทุกทีท่านจำคำตอบของพุทธะที่ให้กับพรามแห่งไวสาลีได้ไหมท่านผู้จ่าสับสนแล้วท่านเชื่อเรื่องเกิดใหม่ ได้ไม่เชื่อว่ามีวิญญาณอยู่จริงถ้าไม่มีวิญญาณแล้วจะกลับมาเกิดใหม่ได้อย่างไงท่านพูดถูกแล้วแต่ว่าเรานั้นไม่ได้สับสนไม่มีวิญญาณก็สามารถเกิดใหม่ได้ยังไงอ่ะท่านเคยเห็นผลมะม่วงไหมาหากเราเอาเม็ดของมันมาฝังดินรดน้ำมันจะเติบโตเป็นมะม่วงอีกมีผลมะม่วงออกมากมาย มันคือการเกิดใหม่ของมาม่วงใช่ไหมท่านมีความคิดแง่ลบพุทธะความจริงข้อแรกของท่านคือมีความทุกขอยู่ทุกที่โลกมีแต่ความทุกขการเกิดและตายคือทุกชีวิตมีแต่ความทุกขมันคือการคิดในแง่ลบใช่ไหมท่านพูดถูกแล้วแต่ว่าหลังจากความจริงข้อแรกเราพูดถึงความจริงข้อหลักคือหนทางของการดับทุก เมื่อจะพูดถึงขนทางการดับทุกข์เราจึงพูดถึงความทุกข์ก่อนขนทางที่บอกว่าจะชนะความทุกข์ได้อย่างไงนั้นมันจะเป็นเรื่องแง่ลบได้เลอท่านมาเพื่อทำลายโลกทำให้คนหนุ่มบวชพระเราไม่ได้ทำลายโลกเราบอกให้ทุกคนละทิ้งความสุขจอมปลอมถางโลกและเดินหน้าสู่แหล่งกำเนิดชีวิต มันต้องใช้พลังอย่างมากบนเส้นทางนี้มีแต่มหาบุรุษถึงจะเดินได้ในโลกอันกว้างใหญ่มือทั้งสองอุ้มบาทเอาไว้และมีสติอยู่ทุกชั่วขณะจิตมันก็ไม่ต่างจากการเดินบนคมดาบมนุษย์ที่ยังไม่ตื่นนั้นมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะทำให้ครอบครัวสูงส่งขึ้นแต่ว่า ก็มีโอกาสสร้างความสูญเสียเช่นกันเช่นเดียวกับภิกษุที่ถือว่าโลกทั้งใบคือครอบครัวภิกษุที่ตื่นแล้วนั้นจะยกโลกใบนี้ให้สูงขึ้นมันก็จริงนะการไม่ใช้ความรุนแรงแบบที่ท่านพูดทำให้ทหารมากมายออกไปเป็นพระพวกเขารักษาความถูกต้องแต่กลายเป็นว่ามีความผิดถูกต้องแล้วแต่ว่า ไม่ใช้ความรุนแรงคือการเปลี่ยนแปลงความรุนแรงไม่อาจหยุดความรุนแรงได้ความรุนแรงนั้นหยุดได้ด้วยความเมตตานี่คือกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนไม่ได้มนุษย์ทุกคนล้วนกลัวความตายหากพวกเราเห็นความรู้สึกนี้ในใจของทุกคนเราจะหยุดความรุนแรงได้โดยปริยายในที่สุด ตถาคตรู้ไหมว่าข้ากำลังนึกถึงอะไรอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านมาให้โอวาทแต่ท่านเอาแต่เนิ่งเงียบไม่พูดจาสักคำท่านเพียงแค่เด็ดดอกบัวมาจากสะและเอาให้พิสุดูแถมรากของบัวนั้นยังเปื้อโคลอนอยู่เลย ถูกเรียกว่าปุสปาสุดพวกเราไม่เข้าใจแต่มหากัสสปาเขากลับเข้าใจบางสิ่งที่กล่าวด้วยคำพูดได้เราได้พูดไปหมดแล้วบางสิ่งที่กล่าวเป็นคำพูดไม่ได้เราได้ส่งต่อให้มหากัสสปะอาน,นุนฮะหากความอัศจรรย์ของดอกไม้บานสามารถเห็น ด้วยดวงตาของจิตในสมาธิจากนั้นชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไปข้ายังไม่เข้าใจดอกบัวดอกนั้นเนี่ยเริ่มการเดินทางของมันตั้งแต่ตอนอยู่ใต้น้ำมันเบ่งบานและโตมากขึ้นจนมันโผล่พ้นจากน้ำ เพื่อเป็นปัจเจกเช่นเดียวกับที่เราพ้นจากโลกใบนี้เพื่อบรรลุความจริงอันสูงสุดอานนุนเราอยากจะไปยังเมืองปาวาแต่ว่าจุนทะสาวกของเราเชิญให้เราไปกินอาหารเที่ยงที่บ้านเราต้องตอบรับน้ำใจของเขาก่อนไป